แนะนำอุปกรณ์ให้ผมดูหน่อยนิดนึง
อุปกรณ์ครับตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวOBC
อัดวิดีโอไว้ อันนี้ของ MG นะอันนี้
Onboard Charger
MG อันนี้คือ
มันจะรวม Onboard Charger อยู่ในนี้
ครับ
กับ DC to DC
อืม
ก็คือ Converter
อ่า
ครับ Converter ก็ลดไฟจากHigh volt มาเป็น Low volt เพื่อที่ชาร์จแบตเตอรี่
เพื่อ คือทำหน้าที่รับ
12 โวลต์ ลด
แรงเคลื่อนจากแบตเตอรี่ลูกใหญ่
ครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่
แปลง
แรง
มาเป็นมาชาร์จเข้าแบบ
ไม่ใช่แปลงครับลดไฟ
รถไฟนั่นแหละรถไฟลง
ลง ปรับลดแรงดันลงแล้วก็มาชาร์จ
มาเข้าตรงนี้
82โวลต์
ครับ
ครับเป็น low volt
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้เป็นชุดเขาเรียกว่าชุด PDU ครับ Power Distribution Unit ก็เป็นชุดรวมสายไฟครับ
ครับ อ๋อถ้าแกะออกมาก็คือ
ก็จะมีพวก busbar พวกฟิวส์พวกอะไรในนี้ ก็คือมันรับไฟจากแบตเตอรี่แรงสูง
อ๋อ ครับ
ครับ high volt เข้ามาเสร็จแล้วก็จ่ายไป
อ๋อจ่ายไป
จ่ายไปครับจ่ายไป
คือจ่ายไปคอมแอร์ตามที่เราเรียนมาเนาะ
จ่ายไปคอมแอร์ตัวนี้ครับ
จ่าย จ่ายไปคอมแอร์จ่ายไปมอเตอร์
แล้วก็ จ่ายไปมอเตอร์
ครับ
เดี๋ยวนี้สองเส้นนี้มอเตอร์ครับ
มอเตอร์
ไปมอเตอร์ไปที่อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ก่อนอินเวอร์เตอร์อยู่นี้
อ่า จากมอเตอร์จากนี้ไปอินเวอร์เตอร์ก่อน
ไปอินเวอร์เตอร์ก่อนแล้วก็อินเวอร์เตอร์ก็จะไปมอเตอร์
แล้วก็ไปมอเตอร์ ครับ
เป็นสามเฟสจ่ายไปที่มอเตอร์
อันนี้ล่ะ อันนี้
อันนี้เป็น VCU
VCU ทำที่อะไร
VCU ทำหน้าที่ควบคุมระบบรถทั้งหมดก็คือเป็นเหมือนกับเป็นหัวใจครับเป็น
เหมือนอ๋อเหมือนกับกล่อง ECU
กล่อง ECU ครับ ECU
แต่เป็นรถน้ำมันคือกล่อง ECU ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อันนี้คือน้ำระบาย
มันจะแยกกันระหว่าง
อันนี้คือน้ำระบายความร้อน
ความร้อนของ
ให้อะไรให้แบตเตอรี่
แบตเตอรี่กับชุดมอเตอร์กับชุดพวกอิเล็กทรอนิกส์มันจะแยกกัน
กับ อันนี้อ๋ออันนี้น้ำระบายความร้อนของอะไร
ชุดนี้จะเป็นชุดของมอเตอร์ ดู
อืม
นะครับ
ครับ
มันจะมีสองส่วน ปั๊มนี้ ชุดนี้มันนี่ ระบายความร้อน
อืม
อันนี้เป็นของมอเตอร์ อันนี้เป็นของแบต
อ๋อนี่ของมอเตอร์
ใช้น้ำเป็นตัวระบายความร้อน
ใช้น้ำตัวระบายความร้อน
ชุดนี้เป็นของแบต
อันนี้ของแบต อืมแยกกัน
แยกกัน
แบตได้กี่ลิตร
แบตไม่
แบตหมายถึงว่าไอ้น้ำที่ไปเลี้ยงเนี่ยที่
อ๋ออันนี้ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจเลยเนาะคือเวลาถ่ายมาก็ไม่รู้
ต้อง แต่ว่ามันจะมีคู่มือต้องไปดูคู่มือซ่อม
ครับ ระบบเบรกก็ใช้น้ำมันปกติใช่ไหม
ตัวนี้ยังใช้น้ำมัน
อืม
ปกติครับ
ระบบเบรกใช้น้ำมันปกติ
ใช้น้ำมันร่วมกับไฟฟ้าไฟฟ้าก็จะเป็นตัว
ครับ
เบรกหลังเนี่ยเป็นไฟฟ้าเนาะ
เบรกไฟฟ้านี่คือเป็นเบรกตอนจอดเฉยๆแต่ว่าก็ใช้ระบบ
อืม ออโต้โฮล
ABS เหมือนกัน
อ่า
เป็นชุด ABS
ครับ
ใช้น้ำมันนะครับ ABS เป็น
อืมอันนี้ ABS ใช่ก็เป็นระบบเหมือนกับระบบรถ
ก็เหมือนกับรถ ICE ธรรมดา
รถน้ำมันธรรมดา ABS
นี่ก็จะเป็นระบบแอร์ แอร์ก็จะมีแอร์ที่ ในห้องโดยสารกับแอร์ที่มาแลกเปลี่ยนความร้อน
ไฟที่มาจากไอ้ ตู้ชาร์จมันเข้านี่ก่อนใช่ไหม
ตู้ชาร์จจะเข้านี่ครับ
อ๋อเข้านี่ก่อน
เข้า PDU
ครับ
นะครับ ก็คือถ้าเป็น DC อ่ะมันจะเข้านี่แล้วก็ไปแบตเลย
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็น AC หรือ normal charge มันจะเข้านี่ก่อนเข้า on board
ครับ เออเขา เออเข้า on board ก่อน
แล้วก็จาก on board ค่อยมาเข้านี่แล้วเข้าไปแบต
อ๋อ
ผมสงสัยครับไอ้ตัวไดมอเตอร์ที่มัน